สวัสดีค่ะ บุญนำค้าที่ดินค่ะ คลิปนี้นะคะ เราอยากจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องการตัดสินใจ ที่ผิดพลาด การตัดสินใจที่ผิดพลาด เกี่ยวกับงานอสังหาริมทรัพย์อะ ทำให้เราขาดรายได้ เพราะว่ารายได้น่ะ ยิ่งได้เร็วแค่ไหนยิ่งเป็นผลดีนะคะ กับนักค้าอสังหาริมทรัพย์ซื้อขายที่ดินหรือบ้านก็แล้วแต่ ยิ่งได้เงินมาไวแค่ไหนไปถึงว่าดีค่ะ นะคะ เพราะฉะนั้นการตัดสินใจที่ผิดพลาดอ่ะ มันทำให้รายได้เราล่าช้าลงไปค่ะ นะคะ วันนี้เราถึงมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องการตัดสินใจที่ผิดพลาดที่ผิดพลาด เช่น เคยได้ยินคำนี้ไหมคะ บ้านนอกในเมือง ยังไงคะบ้านนอกในเมือง เอฟ ซี บ้านนอกในเมืองคือ ที่ดินแปลงเล็กหรือแปลงใหญ่ก็แล้วแต่ ที่อยู่ในเมือง ที่อยู่ในแหล่งเจริญ แต่ว่าที่ตรงนั้นยังไม่เจริญยังไม่พัฒนา เหมือนเป็นไข่แดง รอบๆเขาเจริญหมด แต่แปลงนี้แปลงที่เราหมายปองเนี่ยยังไม่เจริญ นะคะ อันเนี้ย เป็นที่หมายปองของนักธุรกิจด้านอสังหาทุกทุกที่เลยค่ะ เขาชอบมาก เพราะหนึ่ง ราคายังไปต่อได้ และไปต่อได้และได้กำไรทันที ยังไงคะ ที่ที่มันเจริญแล้วเนี่ย ทุกอย่างพร้อมแล้วเนี่ย ราคาจะเต็ม เราซื้อมาเนี่ยหวังจะทำกำไรทันทียากมากค่ะ ถ้าเราซื้อมาพร้อมที่จะทำธุรกิจเนี่ยโอเค แต่ถ้าเราซื้อมาหวังกำไร หวังกำไรเนี่ยยากมาก เราต้องซื้อที่ที่มันยังไม่พัฒนา แล้วเราเอาออกมาพัฒนา อย่างเงี้ยเราจะได้กำไรทันทีเลย นะคะ และที่สำคัญเนี่ยที่ดินแต่ละแปลงที่เราเลือกซื้อเนี่ย ถามว่าราคาเท่ากัน ราคาเท่ากัน สมมุติราคาล้านเท่ากันอะ ล้านเท่ากัน ราคาหนึ่งล้านบาทเท่ากันเนี่ย อีกที่หนึ่งสองไร่ อีกที่หนึ่งหนึ่งไร่ แต่ไอ้ที่สองไร่มันห่างออกไปอีกนิดนึง ที่หนึ่งหนึ่งไร่มันขยับเข้ามานิดนึง เราจะเลือกอะไร ราคาหนึ่งล้านบาท ฝั่งนี้สองไร่ ฝั่งนี้ไร่เดียว แต่ราคาหนึ่งล้านบาทเท่ากันนะคะ แต่ไอ้สอง สองไร่เนี่ยขยับออกไปอีกนิดนึง แต่ไอ้หนึ่งไร่ขยับเข้ามาอีกหน่อย อ่า นะคะ ถ้าเราคิดจะทำกำไร เราต้องเลือกเนื้อที่ที่มากกว่า ถึงมันจะไกลออกไปนิดนึงแต่เราดู location ถนนเป็นยังไงการเดินทางเป็นยังไงสะดวกสบายไหมไกลออกไปสักอีกห้านาทีอย่างเงี้ย ไม่ถือว่าเป็นอุปสรรคค่ะเราสมควรจะเลือกที่ที่มันแปลงใหญ่ ถ้าราคาเท่ากันนะคะ เพราะว่ามันสามารถ สามารถที่จะมาแบ่งขายและทำกำไรให้เราได้ทันทีถ้าที่แปลงเล็กๆเนี่ยเราจะแบ่งก็แบ่งลำบาก นะคะจะขายต่อทันทีราคามันก็เต็มทำกำไรให้เรายากมากนะคะเพราะฉะนั้นบ้านนอกในเมืองเนี่ยบ้านนอกบ้านนอกในเมืองเนี่ยตอบโจทย์เลยตอบโจทย์เลยค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งการทำธุรกิจด้านอสังหาริมทรัพย์หรือการทำธุรกิจด้านอื่นน่ะ การเปลี่ยนแปลงเนี่ย สามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลานะคะเราวางแผนมาแล้วเดินหมากไปแล้วเกมที่หนึ่งแต่ถ้าเกมที่หนึ่งมันไม่ได้เราก็เอาแผนสองได้แผนหนึ่งไม่โอเคก็แผนสองได้ค่ะการทำธุรกิจเนี่ย การทำธุรกิจเนี่ยเราต้องมีการวางแผนแผนหนึ่งเป็นยังไงแผนสองเป็นยังไงแผนสามเป็นยังไงนะคะเราจะได้ไม่ไม่ช้ำ ไม่มีความเสี่ยงและไม่ช้ำนะคะคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะบุญนำค้าที่ดินค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ